สวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หาดราไวย์นะครับ หาดแห่งนี้ก็จะอยู่ทางตอนใต้สุดนะฮะของจังหวัดภูเก็ตนะครับ ก็หาดแห่งนี้ก็จะอยู่ในความดูแลของ เทศบาลตำบลราไวย์นะครับ เดี๋ยวผมก็พารีวิวเที่ยวชมนะฮะสถานที่แห่งนี้ก่อนนะฮะกับหาดราไวย์นะครับ ก็จากที่สังเกตเห็นนะฮะก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเยอะนะฮะส่วนใหญ่ที่ผมเห็นก็จะเป็นฝรั่งนะฮะ งั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยละกันนะครับ เดี๋ยวมาชมพื้นที่บริเวณหาดกันก่อนนะครับ ก็จะเห็นว่ามีเรือเต็มไปหมดนะฮะ ก็ มีเรือเต็มไปหมดนะฮะ เดี๋ยวมาซูมตรงนี้หน่อยนะฮะ ตรงนี้ก็เป็นเรือให้บริการนักท่องเที่ยวนะฮะ น่าจะพานักท่องเที่ยวไปเที่ยวตามหมู่เกาะต่างๆนะฮะ เดี๋ยวผมก็พาเดินริมฟุตบาทไปก่อนนะครับ ตรงริมฟุตบาทก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์นะฮะจอดเต็มไปหมดเลยนะฮะ ก็ส่วนใหญ่ที่ผมเห็นนะฮะก็จะมีชาวต่างชาตินะฮะมาเช่ารถมอเตอร์ไซค์นะฮะแล้วก็ขับเที่ยวกันในพื้นที่นี้นะฮะ ตอนนี้ก็ พาเดินไปก่อนละกันนะฮะมุ่งหน้าเดินไปก่อนนะฮะ งั้นเดี๋ยวมาดูทางซ้ายมือนะฮะ ผมก็จะให้ชมร้านค้านะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนนะฮะก็มีรถยนต์สัญจรผ่านไปมานะฮะ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นร้านค้านะฮะ สถานที่แห่งนี้ก็ถือว่าเป็นแหล่งเจริญนะฮะ หาดราไวย์ก็จะเป็นชายหาดที่มีความกว้างรองมาจากหาดป่าตองนะครับเป็นชายหาดที่มีร้านอาหารอยู่จำนวนมากนะครับแล้วก็จะห่างจากตัวเมืองเนี่ยประมาณ 16.5 กิโลเมตรนะครับ หาดราไวย์ก็จะเป็นสถานที่นิยมแวะมารับประทานอาหารนะฮะริมชายหาดนะครับของนักท่องเที่ยวชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะครับ หาดราไวย์ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะสำหรับการขึ้นเรือของนักท่องเที่ยวไปยังเกาะแก่งต่างๆนะฮะ เป็นหาดที่มากกว่าการเล่นน้ำนะครับ ก็ จากที่สังเกตเห็นนะฮะนักท่องเที่ยวก็เช่าเหมาเรือนะฮะเดินทางไปเกาะแก่งต่างๆนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวก็เตรียม เดินทางออกไปแล้วนะครับ ตอนนี้นักท่องเที่ยวชาวจีนนะฮะกำลังขึ้นเรือไปท่องเที่ยวตามเกาะแก่งต่างๆนะครับ ก็จะมีให้บริการถ่ายภาพด้วยนะครับ ถ่ายภาพนักท่องเที่ยวชาวจีน ตอนนี้ก็กำลังเตรียมขึ้นเรือนะฮะไปท่องเที่ยวตามเกาะแก่งต่างๆนะครับ ตรงจุดนี้ก็จะเป็นสปานะฮะเดี๋ยวมามองทางด้านนี้หน่อยนะฮะ ตรงจุดนี้นะฮะไฟเตอร์คาดว่าอาจจะเป็นค่ายมวยหรือเปล่าครับ เดี๋ยวก็มุ่งหน้าเดินไปต่อก่อนนะครับ ตรงจุดที่ผมยืนอยู่เดินอยู่ตรงนี้นะฮะก็จะเป็น ฟุตบาทนะฮะจะเป็นริมฟุตบาทนะฮะทางขวามือนะฮะก็จะเป็น ชายหาดนะฮะแล้วก็จะเป็นทะเลนะครับ จะมีเรือเต็มไปหมดนะฮะ อันนี้มาดูตรงนี้นิดนึงนะฮะ บริการเรือนำเที่ยวนะฮะข้อมูลตามนี้เลยนะฮะ เมื่อกี้พาชมทางขวามือไปแล้วนะฮะเดี๋ยวมาชมทางซ้ายมือนะฮะ ก็ตามที่บอกนะฮะก็จะเป็นถนนสัญจรนะฮะแล้วก็จะเป็นร้านค้าต่างๆ มาชมพื้นที่ร้านอาหารน้องพิมพ์หนึ่งหน่อยละกันนะครับ ในตอนกลางวันนะฮะ ร้านแห่งนี้คาดว่าน่าจะเปิดในตอนกลางคืนมั้งครับ จัดสถานที่ได้สวยงามนะฮะ ตกแต่งสถานที่ได้สวยงามน่าจะเปิดให้บริการในตอนกลางคืนนะฮะในยามค่ำคืน อ๋อจะมีร้านขายบริการท่องเที่ยวด้วยมีร้านเครื่องดื่มนะฮะ มูนไนท์บาร์น่าจะเปิดให้บริการตอนกลางคืนนะฮะ เอกลาไว เอกลาไวนะครับ เดี๋ยวมาชมร้านอาหารที่ให้บริการตอนกลางวันนะครับ เป็นร้านอาหารที่ตั้งเรียงรายนะฮะเป็นแนวยาวไปเลยนะฮะ ก็จะอยู่ตรงริมฟุตบาทนะฮะ ของหาดราไวย์ครับ มาดูร้านนี้หน่อยฮะเดี๋ยวซูมเข้าไปนะฮะร้านอาหารทะเลแซ่บซีฟู้ดนะครับ สุดท้ายนี้ผมก็พามาชมสะพานนะฮะ สะพานที่ยื่นออกมาจากหาดราไวย์นะครับ แล้วก็มาชมน้ำสีเขียวนะฮะ น้ำทะเลสีเขียว แล้วก็มองมาทางขวามือนะฮะ ก็จะมีเรือนำเที่ยวนะฮะ ให้บริการเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็มาชมเกาะนะฮะ เกาะที่มองเห็นได้ไม่ไกลมากนะฮะ ก็จะเป็นเกาะที่อุดมไปด้วยต้นไม้สีเขียวครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอพารีวิวท่องเที่ยวหาดราไวย์เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็โปรดติดตามผลงานของผมได้ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ